สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านคุกร้างกันนะฮะนี่เบรกเกอร์อยู่ด้านหน้านะฮะโอ้โหสบายแล้วไม่ต้องเดินไกลนะฮะ quest ก็จะมีถ่ายรูปผี repel แล้วก็อ่า ใช้เทียนนะครับโอเค ก็ผมจะเอา parabolic กล้องถ่ายรูปแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ headgear เข้าไปเลยนะฮะไป let's go <coughs> โอเค โอเคนะครับผม ก็หยิบ parabolic มานะครับเพื่อค้นหาตำแหน่งผีอย่างแม่นยำนะฮะเกลือไม่ต้องเอามาเพราะว่า ด่านนี้มันเป็นด่าน ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะสำหรับผมอะ เออแต่ว่าในเว็บเนี่ยมันเป็นด่านขนาดกลางนะครับแต่ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นด่านขนาดกลาง มันใหญ่ มันมันใหญ่อยู่อะเออ มันเป็นด่านที่แบบเดินไกลอยู่นะครับอืมนั่นแหละ ผมก็เลยไม่เหยียบเอ้ยไม่ใช่เหยียบดิผมก็เลยไม่หยิบเกลือมาเออ ใช่แล้วครับ ขอเล่นไปบูดูนะถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วนี่ นี่นะฮะถ่ายแล้วฮะเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเปิดเบเกอร์ก่อนนะครับ อยู่ไหนอะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยโอเค ทีนี้นะครับเราก็เริ่มค้นหาผีได้เลยนะ แต่จริงๆจะค้นหาด้วยวูดูก็ได้นะเดี๋ยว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  เอ่อเอาไงดีวะ ถ้าค้นหาด้วยวูดูเหรอ อืม มันจะเสียค่าสติเยอะเลยจนผีล่านะครับ แต่ว่าเราสามารถกินยาได้นะครับแต่ว่า ก็คือเราไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มหมดอ่าเอ้ยแต่ถ้ามันโดนหัวใจนี่ก็จบเลยเนี่ย เอหรือว่าเราจะเก็บไว้ใช้ตอน late game ดี ผมก็ชั่งใจอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เจออะไรค่อยจิ้มวูดูนะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราจะเจอผีแอบค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ทุกตาเลย เกือบทุกตาเลยดีกว่าครับเจอผีแอบเนี่ย เฮ้ย อ้าวมีเสียงมีเสียง แต่ว่า เฮ้ย อยู่อยู่นี่อยู่นี่ ประตูไหนอะประตูนี้เหรอ หรืออะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แต่ อี เอ็ม เอฟ ไม่ดังอะดิหรือมันเป็นเสียงของด่านวะแต่ไม่เคยได้ยินเลยนะ อ้าว อี เอ็ม เอฟ ไม่ดังนะครับเนี่ย เปิดประตูสิ เฮ้ยอยู่เอ้ยเอออยู่อยู่อยู่นี่ครับอยู่นี่ อ่าผีอยู่ซีกซ้ายนะครับน่าจะเป็นชั้นบนนะผมคิดว่าใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินค้นหาตำแหน่งนะครับว่ามาจากด้านบนหรือเปล่า น่าจะเป็นฝั่งนี้ป่ะ โอ้ใช่ครับเขาอยู่ตรงนี้โอเค ก็ผีอยู่ที่นี่นะครับโอเค เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเอาอุปกรณ์นะครับ อุ้ยมี freezing ด้วย โอเค อี สาม นะ ผมจะออกไปเอากล้องวิดีโอ dot projector นะครับ แล้วก็อ่า เอาเกลือมานะครับ เพราะว่าเราจะดู Wraith นะครับ ดู Wraith ก่อนแล้วค่อยเช็ค ยู วี ประมาณนี้ โอเค ดูดิทุกคนกว่าเราจะเดินเข้าเดินออกเนี่ย ก็กินเวลาเป็นนาทีแล้วนะฮะ เออผมก็เลยเรียกมันเป็นด่านใหญ่นั่นแหละ ถ้าเป็นแคมป์เหรอ ผมว่าแคมป์มันเดินแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันทางมันค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะฮะเนี่ย ไกลมากกว่าจะออกมาได้ กว่าจะถึงด้านหน้านะครับ กินเวลามาก โอเค ผมมาแล้ว ก็วูดูเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้แบบบังคับล่า ตอน late game ดีกว่านะ ถ้าผีไม่ล่านะ แต่ผมว่ามันเดี๋ยวมันก็ล่าแหละ เพราะว่าผมไม่ได้ถือเทียนนะครับ แล้วผม ผมไม่ได้ถืออุปกรณ์ที่ save ค่าสติตัวเองเลย ใช่แล้ว ไม่ได้ถือ เดี๋ยวมันก็ล่าทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะครับ ว่าค่าสติของเราเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าผีล่านี่จบเลยนะ เพราะว่าผีเกิดชั้นสองนะครับ เกิดชั้นสองเล่นยากนะจำไว้ ผมไม่รู้ว่ากางเขนจะได้ทำหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ค่าสติอยู่ที่ แปดสิบสาม นะฮะ ผมก็จะเอา dot projector กล้องวิดีโอ แล้วก็อ่า เกลือนะครับโอเค let's go อาจจะใช้เวลานานหน่อยอะ่ะ เพราะว่าผีเกิดลึกนะครับ อุ้ย เอาผมเดินไปไหนเนี่ย อ่า เมาแล้วเมาแล้ว คนเล่นเนี่ยเมาแล้วนะฮะ เออเลยเออเลย เออเรเออเร เออเรเออเรเออเร โอเค เข้ามาแล้ว กระดูกผมไม่หานะด่านเนี้ย ผมจะบอกให้ ถ้าเป็นแคมป์อาจจะหาอยู่มั้ง ไม่รู้ดิ แคมป์มันไม่ได้กว้างอ่ะ แต่อันนี้มัน โอ้โห มันกว้างมากเลยครับ ผมไม่หาดีกว่ากระดูก แต่เอาจริงปกติแล้วผมก็ไม่หานะ ถ้าเป็นด่านขนาดกลางถึงใหญ่นะ เพราะว่ามันเสียเวลากระดูกอะ่ะ เว้นแต่ว่าเราจะโชคดีไปเจอมัน อันเนี้ยผมถึงจะเก็บนะครับ ผมถึงจะเก็บ เออ ถ้าถ้าแบบบังเอิญไปเจอนะ แต่ผมคงไม่ตั้งใจหาหรอก เพราะมันกินเวลาเยอะ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ย ผมก็บังเอิญไปเจอเช่นกันนะครับสำหรับกระดูก ใช่ บังเอิญไปเจอพอดีเลย หาแค่ด่านเล็กก็พอ แต่ถ้าคุณขยันก็หาก็ได้นะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ไม่ได้ผิดกฎอะไร หาได้เหมือนกันแหละ แต่มัน กินเวลานาน เออ ผมไม่หา โอเค มาแล้ว โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะเช็ค Ghost Orb นะครับว่ามีหรือเปล่า มาแล้วจ้ะ นี่นะฮะ ห้องนี้ห้องนี้ มีไหมมีไหมฮัลโหล อ่า ไม่เจอ Ghost Orb นะครับ ผมจะวางกล้องตรงไหนดีเนี่ย มุมนี้ดีกว่าทุกคน ผมว่ามุมนี้เห็น โอเค มี freezing ด้วย อุ้ยแต่ประตูอะเหมือนจะอยู่แถบๆนี้เลยนะ เปิดตรงไหนอะ เอ้า นี่เหรอ โอ้ย ไปเรื่อยเลยเว้ย โอเค พอหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ย อีเวนต์ สวย ฮะ ฮะ What โอเค ไม่ใช่ Phantom ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมโรยเกลือไปเลย โอ้ย ไปเรื่อยเลยวะ อี สี่ ครับ เพราะว่าอีเวนต์เนาะ โรยยังไงดีเนี่ย อ่ะ โอ้ ตัวนี้ไม่ใช่ Wraith นะฮะทุกคน ตัด Wraith ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวผมมานะฮะสักครู่หนึ่งโอเค ก็ต้องรีบออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะโดนลดค่าสติไปมากกว่านี้นะครับ คือถ้าผีล่าเนี่ยจบเลยนะ เพราะว่ามันหนีได้ทางเดียวก็คือตรงนี้ ดูดีกว่าจะเดินเข้าเดินออกนะฮะ แต่เราจะออกไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ก็คือดูดอท <coughs> น่าจะเห็นอยู่มั้ง ผมว่าน่าจะเห็นอยู่นะ ผมเสียรูปไปอะไรเนี่ยหนึ่งโอ้โห ก็คือเหลือห้าเฟรมนะครับ ตอนนี้มีใช้เทียนแล้วก็ repel นะครับ แต่ว่าผมจะหาหลักฐานก่อน แต่แต่ว่าก็ต้องดูค่าสติด้วยอะว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันเหลือต่ำกว่า ห้าสิบก็ต้องกินยา ถ้ายังไม่อยากตายนะ แต่น่าจะเหลือเยอะอยู่นะ น่าจะเจ็ดสิบป่ะ เออ มันน่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ไม่น่าน้อย ก็ไม่น่าลดเร็วอะผมว่า แต่ผีไม่ใช่ Phantom แล้วก็ Wraith นะครับ Mimic ไม่ใช่ดิ มันไม่มี ghost orb เนี่ย ผมไม่เจอ ghost orb เลยนะครับ ที่เท่าที่ดูนะ อ่า แต่ว่าเราจะเช็คเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็แท่ง ยู วี นะครับ อ่า แล้วก็ Spirit Box นะ ไหนดูดิ เหลืออะไร เหลือ เหลือเจ็ดสิบครับ โอเค ไหนดู DOTS ดิโหมุมนี้ก็ดีนะเนี่ย โอเค มุมนี้เห็นแน่นอน ถ้ามี DOTS นะ อ่า แล้วเราจะรอดูกันครับ มี DOTS หรือเปล่า เป็นผีเด็กนะตัวนี้ ไม่เจอเลย เงียบจัด แก แต่ค่าสติเหลือ เจ็ดสิบแล้วนะครับเนี่ย ไม่ใช่ทาเยนะตัวนี้ โอเคทุกคนผมไม่เจอดอทนะ อืม แต่มันก็เสี่ยงอยู่ ไป ไม่เห็นดอทเลยนะ เท่า เท่าที่ดูนะ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปเช็ค fingerprint อาจจะมี fingerprint นะตัวนี้ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ เพราะว่าผมเห็นไอ ผมเห็น freezing อยู่เมื่อกี้ อ่า ผมกลัวเป็น demon นะดิเกมนี้ คือถ้าล่านี่คือ demon ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมจะบอกให้ โดยที่เราไม่ต้องหาหลักฐานเลย รู้เลยว่าเป็น demon เนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะครับ ค่าสติของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามันล่าเนี่ยก็เป็น demon เออ ก็ต้องกินยาเท่านั้น ถึงจะช่วยได้ครับ ผมเสียวว่ะ ผมเสียวแบบเดินมาแม่งล่าอย่างเงี้ย จบเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ล่านะครับ เดี๋ยวเช็คดิ ล่าปะวะ โอเคไม่ล่า ไม่ใช่หรอกมั้งคิดไปเอง โอ้ทุกคนดูดิดูดีกว่าจะเดินเข้ามาถึงเนี่ย โอ้ยแม่งกินเวลานานมาก และเกมนี้แม่ง วิ่งไปเดียวก็เหนื่อยแล้ว เป็นหอบเป็นหอบ แป๊บเดียวก็หอบแล้วครับ ไหนดูซิ ไม่เห็นฟิงเลยวะ เว้ยจับประตูแล้วครับ บ้านไหนครับ อุ้ยมี freezing โอเค มี freezing นะครับตัวนี้ บ้านไหนอะ บอกหน่อย บ้านไหนจ๊ะ อ้าว แสดงว่าไม่มีฟิงดิอย่างเงี้ย โอ้ยอีเวนต์ โอ้โห ออกก่อนออกก่อน ต้องถือธูปแล้วว่ะ หรือไม่ก็กินยา มันจะล่าแล้วเนี่ย ออกเลยครับ ค่าสติเราน้อยลงน้อยลงทุกทีแล้ว รีบลงก่อนดีกว่าครับตอนนี้ <laughs> โอเค มี freezing เดี๋ยวค่อยดูว่า มันมีผีแล้วบ้าง ค่อยดูค่อยดู เล่นยากเล่นยากเกมนี้ ออกมาให้พ้นตรงนี้ก่อนอะเราถึงจะรอดนะโอเครอดแล้ว ผีวิ่งเร็วจะมี Jinn Revenant Hantu Moroi นะครับ อ่า แล้วก็ Twin ด้วย โอเค ประมาณนี้แหละ ก็จะมีใช้เทียนนะครับ ก็ถ้าอยากแบบ safe safe ก็ต้องออกไปกินยานะตอนนี้ เพราะว่าค่าสติเรา ต่ำค่อนข้างจะต่ำแล้ว แต่ไม่ใช่ demon อะ ตัด demon เลยครับ demon ไม่ใช่ ถ้าเป็น demon จริงนี่ล่าไปแล้ว โดนไปแล้วครับ โดนล่าไปแล้วนะ ถ้าเป็น demon อะ โอเค โอ้ย ตกใจหมด โอเคครับมาแล้ว อ่า เหลือ repel กับใช้เทียนนะตอนนี้ repel กับเทียน เดี๋ยวมาดูซิว่าค่าสติเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ มี freezing แต่ไม่เห็นนะนี่นะ ไม่เห็นอะไรโอ้เหลือห้าสิบแปดแล้ว เดี๋ยวก็ล่าแล้วแหละแป๊บเดียวเอง ไหนผมขอดูอีกรอบดีว่ามี DOTS หรือเปล่า มันก็อยู่แถวนี้แหละผีอะ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ เท่าที่ดูเหมือนจะไม่มี DOTS นะ หลักฐานอะ เนี่ย เท่าที่ผมดูอะไม่เห็น DOTS เลย ไม่เห็น DOTS เลย อาจจะเป็น Ghost Writing ก็ได้ Ghost Writing เอ่อ Fingerprint ไม่มี อืม Ghost Orb ไม่เห็น เหลือ Spirit Box กับ อี ห้า นี่ไงจับประตูละ โอเค ไม่น่าจะมี DOTS แล้วครับ ผมว่ากินยาเหอะ สักจึกหนึ่งก็ยังดี เอ่อ Ghost Writing มีเทียนด้วยนี่หว่า ปรับจึกหนึ่งแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งยาวๆ โห แป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว อู้ อันนี้คือแบบเร็วสุดๆแล้วนะฮะ โอเคทุกคนเราก็จะเอากางเขนไปกันไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการแบบว่า ทำอะไรได้ง่ายขึ้น แบบ safe อะ เออ มันปลอดภัยอะแต่ถ้ามันโยกนี่ก็จบนะ ถ้ามันย้ายห้องเนี่ย กางเขน ก็คือกันไม่ได้ กันยากอยู่แล้วอะโดยปกตินะครับ ถ้าผีเกิดในคุกแบบนี้นะครับ เกิดแล้วแม่งเกิดชั้นสองด้วย ก็ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ อันนี้คือ เรื่องจริงนะครับ ไม่ติงนาง ของแท้ของแท้ โอเค เราจะมาหาหลักฐาน Ghost Writing กับ Spirit Box กันนะ แต่ต้องรอให้เขา interaction ก่อน โอเคมาแล้ว อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบ กึ่งกึ่ง safe safe นิดนึง โอเค ผมจะวางตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้ ตรงเนี้ยเอ้ย ถึงปะวะ โอเค น่าถึงอยู่ มี freezing นะครับตัวนี้ อ่า Spirit Box เหรอ ไม่ไม่แน่ใจว่าอยู่ห้องไหนนะ ต้องรออ่ะ แต่ตรงนี้มี freezing อยู่ในห้องนี้ปะนะ ไม่ตอบแฮะ เฮ้ย นี่ไงโยนของแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงโยนของฮะ อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ห้องไหนห้องนี้
Act of hate.
อ๋อ Spirit Box ครับ Twin Onryo Moroi โอเคโจทย์เดิมเลยนี่หว่า อ๋อ DOTS ไม่มี อี ห้า จะเป็น Twin Fingerprint จะเป็น Mimic ไม่มีไม่มี Ghost Writing จะเป็น Moroi น่าจะเป็น Moroi ปะเกมนี้ อ่าผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับสมุดนะโอเค ถ้าเป็น Ghost Writing จะเป็น Moroi นะครับ ก็ต้องรอดู DOTS ไม่มี อี ห้า ยังไม่เจอ อี ห้า นะ หรือผมลืมวะอาจจะลืมก็ได้มั้งไม่รู้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอเคปิดเลย โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเทียนก่อน รอดูครับเดี๋ยวกลับมาเช็คอีกทีหนึ่ง ดูว่าเขียนสมุดไหม แต่ไม่เห็น ghost orb นะ ถ้ามี ghost orb ก็จะเป็น Onryo นะครับทุกคนเกมนี้ แล้วถามว่าเกมนี้เราจะจุกยังไงใช่ปะ จุกยังไงหรอ โอ้นั่นน่ะดิ จุกยากนะผมบอกให้ มันจะจุกยังไงเนี่ย วนเก้าอี้เหรอวนโต๊ะเหรอก็ไม่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ คือเราต้องยืนล่อผีตรงเนี้ยแล้วก็ smudge แล้วก็รีบขึ้น รีบขึ้นชั้นสองครับเราต้องมี smudge สองอัน โอ้โห อย่างเกมเนี้ยผมอยากใช้ ธูป tier สองมากเลยว่ะ อยากใช้ธูป tier สองมาก จะได้ slow นะ โอเคมาแล้ว มี repel กับใช้เทียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาไฟแช็กไว้ปิดปิดเบเกอร์เองเหรอ ใช่ปะเนี่ย โอ้ตัวนี้ไม่ใช่จินแล้วฮะอ๋อมันไม่มีจินแล้วนี่หว่าลืมลืมลืม โอเค ก็เกมนี้ไม่ยากนะครับวิธีเช็คโอ้ parabolic ผมอยู่ข้างในนี่หว่า ใช่แล้ว รูปถ่ายเหรอเดี๋ยวผมขอดูนะ ถ้าจะถ่ายกางเขนผมว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าผีเกิดในคุกอย่างที่ผมเคยบอก เมื่อนานมาแล้วนะครับว่า ถ้าผีเกิดในคุกเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับ ถ้ามันเกิดในคุกอะเล่นยากเพราะว่า กางเขนอะกันมาได้นิดเดียวอ่าที่ผมเคยบอกไป เหลือหกสิบสองหกสิบหก มันกันได้แบบนิดเดียวจริงๆนะเออเพราะฉะนั้นเราผมว่ากินยาก่อน แล้วเราก็ปั๊มรูปนะครับ ปั๊มรูปไอ้ตะเกียงเนี่ยเพื่อให้ quest ผ่าน ปั๊มให้มันเต็มเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเล่น เฮ้ยแต่มันมี repel นี่หว่าเชื่อว่ะ มันต้อง repel อะ โอเคงั้นกินกินไปก่อนอีกอีกจึกหนึ่งโอเคแล้วก็ไป ก็คือว่า ยังไงเดียผม ผมจะปั๊มรูปก่อน พอปั๊มเสร็จ ผมจะเล่นของเล่น แต่ผมก็จะเหยียบๆออกมานะ แล้วผมก็จะใช้ parabolic ในการฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงว่า เฮ้ย ตัวเนี้ย speed ปกติป่าวะ เพราะว่าโจทย์ในตอนเนี้ย มันมีผีวิ่งปกติแค่ตัวเดียว นั่นคือ Onryo นั่นเองครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ถ้าไม่เจอหลักฐานที่สามนะ ก็ไม่ต้องหาแล้ว ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืน ไม่จำเป็นต้องฝืนหาเลยครับ ไม่ต้องฝืนเลย เพราะว่ามันดูไม่ยากแล้วครับ ต่อจากนี้ มาแล้ว เขียนสมุดหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงกลางเขตแล้วกัน ปึ๊บ โอเค อ้าว โมลอย โอเค เราเจอโมลอยอีกแล้วอ่ะ เหมือนเกมที่แล้วเลยนะฮะ โอเค งั้นถ่ายรูปเลยฮะ Ghost Writing โอเค เป่าเทียนดิ ทีนี้ก็รอมันเป่าเทียนอย่างเดียวครับ มีรูปเกลือด้วยนี่หว่า อันนี้ อันนี้เอ้ย เป่าแล้ว เป่าตรงไหนอะ ตรงนี้ป่ะ โอเค อันนี้ถ่ายยังอะ โอเค โอเค เหลือรูปท้ายแล้ว รอมันเป่าอีกอันหนึ่งอะ รูปก็จะครบนะ ทีนี้เราก็ โอ้โห แต่แม่งเป็นโมลอยว่ะ เออว่ะ เป็นโมลอย มันต้อง repel ว่ะ แล้วจะ repel ยังไงเนี่ย เจอโมลอยด่านนี้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นแนวแบบว่า set up ดี ก็คือ โอ้ มันอาจจะเสียธูปว่ะ แป๊บนึงนะ เป่าตะเกียงดิ เป่าตะเกียงเร็ว เร็ว อีกรูปเดียวเนี่ย ขออีกรูปเดียว อ๋อ มันจับประตูเล่นครับ ตรงไหนครับ บานไหน บานสุดท้าย นี่เหรอ โอเค เรียบร้อยครับ รูปครบแล้ว ทีนี้เราก็ต้องเล่น เราต้อง set up แล้ว เดี๋ยวผมเอาตะเกียงมา เพราะ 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 เพราะตะเกียงไม่จำเป็นแล้ว ถ้าจะให้วิ่งจุกมันก็ยากอ่ะ มันเป็นโมลอยอ่ะทุกคน นึกออกไหม มันก็ยากอยู่นะครับ เอาจริงแล้ว ยากยากยาก ถ้าจะวิ่งจุกแบบสองทูบ ผมว่ามันรอดยากกว่านะ โมลอยวิ่งเร็วนะครับ แล้วยิ่งค่าสติเป็นศูนย์ด้วยก็เร็วแบบขั้นสุดยอดเลยครับ มันยาก ก็เหลือ repel ตอนนี้ แค่ repel เท่านั้น อืม เดี๋ยวเราจะจุกห้องแรกนะครับ ก็คือห้องนี้ มาแล้ว มีเท่าไหร่ต้องจ่ายหมดอะธูปอะงกไม่ได้นะ มองเห็นปะวะ เอ้ยมองเห็นอยู่ ต้องจ่ายหมดอะธูปอะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง ธูปสามอันน่าจะพอนะธูปสามอันเนี่ย ก็คือเราจะยืนล่อโมรอยนะครับ ยืนล่อโมรอยข้างหน้าแล้วก็เล่นอ่าวูดูประมาณนี้ให้มันล่า นะครับแล้วมันเป็นผีเด็กอะแล้วถ้าแม่งคานนี่โอ้โหจบเลย สองธูปจะรอดเหรอผมกำลังคิดอยู่นะ นั่นน่ะดิ มันยากอะมันไม่ได้เกิดข้างหน้าด้วย มันไม่ได้เกิดข้างหน้าเอ้ยหรือว่าเราไม่ต้องจิ้มหมดดีวะถ้าจิ้มหมดมันจะวิ่งเร็วนะ เออ จิ้มให้แบบ speed มัน ไม่เร็วมากอะอย่างนั้นอะได้ ได้อยู่ครับอย่างนั้นอะ โอเคธูป โอเคสามธูปน่าจะพออยู่ ไป let's go มาละ มาละ สามธูปเหรอน่าจะรอดนะ ต้องรอตรงนี้แล้วก็รีบปิดประตู แต่แม่งเสี่ยงว่ะ เอ๊หรือว่าเราจะล่อมาเนี้ยเราก็วิ่งออกไปดีวะถือสองธูป ลองดูป่ะผมว่าถ้าวิ่งออกอาจจะรอดนะ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะตายผมคิดว่าอาจจะตายมากกว่า เอาไงดี วิ่งออกแล้วกัน รอมาตรงนี้ปุ๊บสมัตเสร็จ จะมันจะดีป่าวะ ผมคิดเยอะนะเนี่ยแม่งยากนะเว้ย ไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วเป็นโมลอยด้วยผีวิ่งเร็ว ถ้าเป็นผีปกติก็ ว่าไปอย่าง อันนี้แม่งผีวิ่งเร็วซะด้วยครับทุกคน ของแท้ของแท้ ผมเลยอยากจะใช้ธูป tier สองเหลือเกินสองกับสามเนี่ย มาละ เอ้ยเกมนี้มันยาก มาละวูดูอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มละ repel ไงถ้าไม่มี repel ผมไม่ทำนะเว้ยผมไปเลย รู้ผีก็ไปเลยผมไม่จุกด้วยเพราะมันยากทุกคน มาต้องลองดูต้องลองดู สามธูปน่าจะพอมั้งผมว่า สามธูปอะน่าจะพออยู่นะ ถ้าดีๆนะ เอาแบบอย่างแย่ๆสุดเลยอะสามธูปอะน่าจะจ่ายไหวอยู่ แต่ผมอยากวิ่งสวนออกมามากกว่า หรือไม่ก็ล่อตรงนี้แล้ววิ่งเข้าไปแอบจะได้หรือเปล่าอะไม่รู้อะ คิดเยอะอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ เฮ้ยตะเกียงอยู่นี่ ต้องปิดประตูด้วยนะ เฮ้ยไฟแช็กกิบไงเนี่ย cursor โอเคมองไม่เห็นเลย สองธูปครับ แล้วก็จิ้มบดูเลย ต้องเปิดแง้มๆไว้นิดหนึ่งอะ อ๋อล่าแล้ววะ โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องปิด headgear ด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะหรือจะลองวิ่งสวนเดี๋ยววะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนวะ ผีคานซะด้วย นี่แน่ออกไปเลย โอเคมีธูป โอ้ยไม่เร็วมากไม่เร็วมากรอดรอดรอดสวยสวยสวย เออรอดแล้วรอดแล้วไม่เร็วมาก ดีดีดี ไม่รู้ว่าไปยังนะ แต่ว่าตอนนี้เราวิ่งออกได้แล้ว เพราะเรา มีสองธูปนะครับ ไปวิ่งออกเลย วิ่งออกเลยครับวิ่งออกเลยโอเครอดแล้วไปแล้วจ้าเจอกัน มันอยู่ชั้นสองแล้วมั้งผมว่า โอเคครับตอนนี้เราก็รอดแล้ว แต่ถ้าเป็นทาเยนี่อาจจะไม่รอดนะฮะ โอเคอยู่ยังอยู่ยังวะเนี่ย สวยโอเคครับตอนนี้เราก็รอดแล้วนะฮะผีเป็นโมรอยนั่นเองนะครับในคลิปนี้ quest ก็ผ่านหมดนะครับส่วนรูป รูปถ่ายกางเขนผมก็ไม่เอาเพราะว่ามันฝืนเกินไป ฮะมันเปิดเบรกเกอร์เองเหรอ ผีเปิดเบรกเกอร์เองด้วยเยดเค อ้าวเรื่อง เกทุกคน รูปถ่ายก็เต็มสมุดนะแต่แค่ไม่มีกางเขนเกิน เงินอาจจะน้อยหน่อยคลิปนี้นะครับโอเค quest ผ่านหมดสวยไปออกเดี๋ยวครับ ทูบเดียวก็รอดนะแต่ถ้ามันวิ่งเร็วกว่านี้อาจจะไม่รอดนะฮะ อ่าโอเค โยนเลยสวย ผีเป็นโมลอยนะครับเกมนี้สวย โอเคนะครับ ผีตัวนี้ก็เป็นโมรอยนั่นเองนะฮะ รูปถ่าย ห้าสิบห้า ดอลนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าถ่ายได้สามดาวทุกรูปเนี่ย ก็น่าจะหกสิบนะครับ แต่มันไม่ถึงไง ก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด นาที แปด วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ กระดูกอยู่ B box bottom left ห้องไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่จำ เออ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย